มาอยู่วัดมาทำบุญไหว้พระที่วัดตโนนะครับ ถนนบางแวกครับผมตอนนี้มาดูพ่อปู่กันนะ นี่ครับ มาได้ครับตรง ข้างๆวัดจะมีคลองครับ บริเวณวัด นี่ครับอันนี้เป็นศาลาเนาะ ศาลา เอาไว้ ให้อาหารปลาก็ได้ครับตรงนี้ นี่ครับ จะเป็นคลองขุด คลองมอน ยาวไปสุดเลยครับเนี่ย นี่คือต้นสาละ มาดูโบสถ์กันนะครับ โบสถ์สวยมากครับเนี่ยส่ง นี่ครับ ลายดอกไม้หน้าบันจะเป็นลายดอกไม้นะ ตอนนี้ยังปิดอยู่นะครับตอนนี้ยังปิดอยู่ ยังเข้าไม่ได้ครับ กระจกบานประตูก็จะเป็นรูปเทวดานะ เทวดาขี่ช้างนี่ครับ ภายในวัดก็ สงบร่มรื่นดีครับ ข้างหน้าจะเป็นทางเข้าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูป หลวงพ่อ เป็นวิหาร โอเคครับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับคลิปนี้